อสมจะได้ค่าป่วยการ สองพัน บาทเดือนไหน มีข่าวค่อนข้างจะแน่นอนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าปอจะแจ้งให้ทราบค่ะอยากรู้ติดตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ข่าวนี้ออกโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แจ้งเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะคะ ท่านได้กล่าวถึงความคืบหน้าของการจ่ายเงิน สองพัน บาท เป็นค่าป่วยการอสส อสมนะคะ ท่านกล่าวในระหว่างลงพื้นที่ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยก่อนที่ท่านจะพูดถึงเรื่องนี้ท่านก็ได้กล่าวถึงงานอสมที่อยากให้ทำอยากให้เผยแพร่นั่นก็คือการเพิ่มจำนวนประชากรนะคะ คือให้อสมไปขยายข่าวไปสนับสนุนให้มีการตั้งท้องตั้งครรภ์มากขึ้นนะคะ เพราะว่าอยากเพิ่มประชากร ตอนนี้อัตราการเพิ่มประชากรของประเทศไทยน้อยค่ะ พอกล่าวถึงเรื่องการเพิ่มประชากรที่อสมต้องไปทำแล้วท่านก็พูดว่าการเพิ่มค่าบริการอสม สองพัน บาทนั้นมีความเป็นไปได้ การเสนอร่างงบประมาณน่าจะเสร็จในเดือนเมษายน แล้วก็จะนำทูลเกล้าถวาย และหลังจากนั้นประมาณเดือนพฤษภาคมก็จะได้ไม่จ่ายเงินค่าบริการเป็น สองพัน บาทให้กับอสส อสมนะคะ จะได้ย้อนหลังไหม ตอนแรกท่านก็บอกว่าน่าจะได้ย้อนหลังตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นแหละ นายแพทย์ชลน่านท่านบอกว่าตอนนี้ มีอสมประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำงานอย่างมีศักยภาพ แล้วก็ผ่านการอบรม การใช้เทคโนโลยี ใช้สมาร์ทโฟนเข้าไปดูแลคนไข้ ซึ่งบางพื้นที่อาจจะเถียงว่าทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณอสส อสมมากนะคะ แต่ว่า แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่ยังมีบางคนที่ยังทำไม่ได้ ก็จะต้องพัฒนาตัวเองให้ทำได้นะคะ เพราะว่าจะเพิ่มเงินเป็น สองพัน บาทแล้วนะคะ จะต้องมีผลงานมาแลกด้วย ส่วนนายแพทย์สุรวิเศษศักดิ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสนะคะ กรมนี้จะเป็นกรมที่ดูแลอสมค่ะ ท่านได้พูดถึงเงินค่าบริการอสมที่จะเพิ่มเป็น สองพัน บาท ท่านบอกว่าการเพิ่มเงินค่าบริการอสมเป็น สองพัน บาทนั้น จะเป็นการหมุนเวียนเม็ดเงินในพื้นที่ เพราะว่าอสมพอได้ สองพัน บาทมาก็จะเอาไปใช้จ่ายในพื้นที่ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ท่านบอกว่าจะมีผลแน่ๆนับจากวันอนุมัตินะคะ หรือถ้าจะได้ย้อนหลัง ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา ก็จะขึ้นกับการพิจารณางบประมาณของคณะรัฐมนตรี โดยเบื้องต้นบอกว่าถ้าได้ สองจุดห้า หมื่นล้านไม่มีการจ่ายย้อนหลังแน่ๆ แต่ถ้าได้น้อยกว่านั้นอาจจะได้ตั้งแต่เดือนที่อนุมัติเป็นต้นไป หรืออาจจะได้ย้อนหลังแต่ไม่ครบทั้ง หก เดือน อาจจะได้ย้อนหลังมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา หรือยังไงก็ต้องรอฟังประกาศจากครม.อีกทีหนึ่งนะคะ คาดว่าเดือนเมษายนครม.จะอนุมัติงบ แล้วก็พฤษภาคมได้ สองพัน บาทย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลังเรามาลุ้นกันอีกทีนะคะ แต่ความเป็นไปได้น่าจะได้ย้อนหลังอยู่เนาะค่ะ ป้าปอก็เป็นกำลังใจให้อสส อสมทุกท่านได้ตามที่ประสงค์นะคะ สำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching.